ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เจ้าเติบโตขึ้นมากจริงๆเจ้าและมู่ชิงนั้นเหมาะสมกันอย่างยิ่งชิงสุยมองไปยังอี้เหอที่อยู่ตรงหน้าเขาแม้ว่าน้ำเสียงของนางนั้นจะปกติดีแต่เขาก็ยังคงรู้สึกถึงความขมขื่นที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียงของนาง มันทำให้เขาไม่รู้ว่าควรทำเช่นไรดีแม่นางอี้ท่านเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากนักและงดงามอย่างยิ่งชิงสุยยิ้มหลังจากที่ไม่พบนางเป็นเวลานานเขารู้สึกแปลกๆที่เขาไม่สามารถอธิบายได้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก แม่นางอี้ของเจ้าดูแก่เสียแล้วงั้นหรือแม้แต่ข้าก็สงสัยว่าตัวเองแก่มากแล้ว อี้เหอดื่มน้ำชาพร้อมกับพูดคุยกับชิงสุยไปด้วย จะเป็นเช่นนั้นได้เช่นไรกัน แม่นางอี้งดงามอยู่เสมอชายทุกคนย่อมต้องหลงไหลในตัวท่าน ข้าสงสัยจริงๆว่าชายใดกันที่จะโชคดีได้ท่านไปครอบครอง ชิงสุยมองไปยังอี้เหออย่างเศร้าๆหญิงสาวอาจจะน่ากลัวกว่าชายหนุ่มในบางครั้ง เมื่อเขาพูดกับมู่ชิงก่อนหน้านี้ชิงสุยรู้สึกว่าเขาทำให้นางเปลี่ยนไป เขาไม่คิดว่าเรื่องเช่นนี้จะเกิดขึ้น แล้วเจ้าล่ะอยากจะเป็นชายที่โชคดีผู้นั้นหรือไม่ อี้เหอมองไปยังชิงสุยและยิ้ม ชิงสุยไม่เห็นการล้อเล่นใดๆในสายตาของอี้เหอ รอยยิ้มของนางนั้นสงบนิ่งแม้แต่ตอนนี้พวกเขานั้นจะดูเหมือนมิตรสหายที่หยอกล้อกันและกัน อย่างไรก็ตามเขารู้ดีว่านางไม่ได้ล้อเล่น ข้าก็อยากเป็นชายผู้นั้น แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ข้าจะได้รับได้เพียงเพราะข้าต้องการ ถูกต้องหรือไม่ แม่นางอี้ท่านยังไม่ได้บอกข้าเลยว่าท่านไปทำอะไรมาบ้างในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ชิงสุยหัวเราะเสียงดังและรีบเปลี่ยนหัวข้อในการพูดคุยทันที เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่จริงจังเกินไปก่อนหน้านี้ หากนางกดดันเขาต่อ เขาก็ไม่รู้ว่าควรทำเช่นไรดีนอกจากนี้การเวลาเปลี่ยนไปผู้คนย่อมเปลี่ยนแปลง อี้เหอรับรู้ในสิ่งที่ชิงสุยกำลังทำอยู่ แม้ว่านางอยากจะพูดในเรื่องนี้ต่อไปก็ไม่ทันเสียแล้ว ชิงสุยเพิ่งฉลองค่ำคืนที่สำคัญของเขาไป นางไม่อยากจะพูดอะไรในตอนนี้นอกจากนี้มันก็ผ่านมานานหลายปีแล้ว ด้วยเหตุนี้อี้เหอจึงบอกเขาถึงเรื่องที่เกิดในหุบเขาร้อยบุปผา แน่นอนว่ามีเรื่องราวมากมายในช่วงที่ผ่านมา นางได้ให้สรุปเรื่องราวสั้นๆแก่เขา อย่างไรก็ตามนางไม่ได้ปิดบังเรื่องที่ว่าหุบเขาร้อยบุปผาได้สร้างฐานที่มั่นลงที่ห้ามหาทวีปแล้วเมื่อได้ยินคำพูดของอี้เหอ จิงสุยก็ยิ้มออกมาแม่นางอี้ด้วยอาจารย์ของท่านผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต้องยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนในใจของข้าไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าท่านอาจารย์อี้เหอมองไปยังชิงสุยและหัวเราะออกมา เพียงท่านได้พบท่านอาจารย์ของท่านก็เหมือนทั้งชีวิตเปลี่ยนไปไม่ว่ายังไงข้าก็ขอแสดงความยินดีกับท่านแม่นางอี้ชิงสุยยิ้มขณะที่เขาเติมน้ำชาให้แก่นางอี้เหอยิ้มและไม่ได้กล่าวอะไรต่อ นางรู้ว่าชิงสุยเข้าใจในสิ่งที่นางอยากจะสื่อเขาไม่ได้อยากที่จะพูดถึงเรื่องนี้นี้ทำให้นางมีความสุขและเศร้าใจในเวลาเดียวกันแล้วเจ้าล่ะ เป็นอย่างไรบ้างในหลายปีมานี้ เหตุใดเจ้าจึงมาอยู่ที่มหาทวีปราชันเหนือฟ้า อี้เหออยากรู้อย่างยิ่งชิงสุยนั้นหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มันเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดเรื่องทั้งหมดจบภายในไม่กี่ชั่วโมง อี้เหอก็รู้ดีว่ามีเรื่องมากมายเกิดขึ้นกับชิงสุย เพราะชิงสุยนั้นมีชื่อเสียงอย่างยิ่งในมหาทวีปเมคามรกต เมื่อนางได้ยินเรื่องของชิงสุย นางก็รู้สึกไม่พอใจในหัวใจของนาง เขาต้องพยายามดิ้นรนอยู่คนเดียวมาตลอด แตกต่างจากนางยิ่งนักเมื่อเทียบกันแล้วเส้นทางสู่ความแข็งแกร่งของนางนั้นราบเรียบกว่าอย่างยิ่ง อาขานของนางคือผู้มีพระคุณของนาง อย่างไรก็ตามหากปราศจากชิงสุยนางคงอยู่ไม่ถึงเวลาที่อาจารย์ของนางปรากฏตัว นอกจากนี้นี่เพราะชิงสุยได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของนางไปทั้งหมดเจ้าจะกลับไปในเร็วๆนี้งั้นหรือ หลังเงียบเป็นเวลานานอี้เหอก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าและยิ้ม ข้าจะอยู่ที่นี่อีกสักสองสามวัน ข้าไม่ได้กลับบ้านมากว่าสองปีแล้ว ชิงสุยคิดถึงบ้านของเขาและอยากจะกลับไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้ามาที่เพื่อส่งมอบอะไรบางอย่าง และข้าก็กำลังจะกลับบ้านเช่นกัน เรากลับไปด้วยกันดีหรือไม่ อี้เหอยิ้มให้ชิงสุย ได้อย่างแน่นอนว่าแต่เหล่าหญิงสาวจากเส้นใยแมงมุมแพรวาจะกลับไปพร้อมกับท่านด้วยหรือไม่ ชิงสุยงงงตอนนี้เขาแน่ใจว่ามีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น เส้นใยแมงมุมแพรวาได้ดูแลที่นี่อยู่แล้วก่อนที่ข้าจะมา นอกจากนี้ข้ามาที่นี่เพียงเพื่อส่งมอบบางสิ่งบางอย่าง การดูแลที่แห่งนี้ยังคงดำเนินไปตามปกติ ความสัมพันธ์กับตระกูลมู่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง พวกนางจะเป็นมิตรสหายที่ดีต่อตระกูลมู่ อี้เหอยิ้มขึ้นนางดูมีความสุขอย่างยิ่ง เช่นนั้นอยู่ที่ตระกูลมู่อีกสักสองวัน เมื่อข้าจะไปข้าจะแจ้งให้ท่านทราบและเราจะไปพร้อมๆกันข้ายังมีบางอย่างที่ต้องทำเมื่อถึงเวลาที่จะไปข้าจะมาพบกับเจ้าเอาล่ะเช่นนั้นข้าจะไปส่งท่านในตอนเช้าชิงสุยเข้าไปยังดินแดนหยกยุพราชอมตะ แม้ว่าจะกำลังเฉลิมฉลองพวกเขาก็ไม่ได้หยุดฝึกฝน ตอนนี้ความแข็งแกร่งเพิ่มพวกมากขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขารู้ว่าชิงสุยกำลังจะจากไปในเร็วๆนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงฝึกฝนอย่างหนัก ปัญหาที่พวกเขาติดขัดนั้นจะได้รับการแก้ไขได้ก่อนที่ชิงสุยจะไป หลังจากเข้าไปยังดินแดนหยกยุพราชอมตะ ชิงสุยเริ่มตรวจสอบตัวเองร่างกายของเขายังคงมีปราณพิษสีเขียวหยกที่ถูกสะกดเอาไว้โดยพลังธรรมชาติ อย่างไรก็ตามมันไม่อาจสลายไปได้ในช่วงเวลาสั้นๆนี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆที่เข้ามาในร่างกายของเขา ก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถหลบมันได้หมดและมีบางส่วนที่เข้ามาในร่างกายของเขา โชคดีที่พลังธรรมชาติของเขานั้นแข็งแกร่งยิ่งนัก มันสามารถสะกดปราณพิษสีเขียวหยกพวกนี้เอาไว้ได้ พิษนั่นต้องการเข้าไปยังจุดตันเถียนของเขา แต่มันถูกป้องกันเอาไว้โดยปราณจักรพรรดิวันนี้มันโดนสะกดเอาไว้นี่ทำให้ชิงสุยรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย มันคือระเบิดที่โดนสะกดเอาไว้ในร่างกายของเขา เขาต้องเอามันออกไปให้เร็วที่สุด การปล่อยมันเอาไว้ในร่างกายทำให้ชิงสุยรู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา มันอาจจะยังไม่เป็นอะไรในตอนนี้แต่เขากังวลว่าเมื่อเขาอยู่ในการต่อสู้หรือละเลยมันไป มันอาจจะหลุดออกจากการสะกดและทำร้ายเขาก็เป็นได้ ความตายของเขาอยู่ในร่างกายตลอดเวลา ดังนั้นชิงสุยต้องหาวิธีที่จะขับพิษนี้ออกไปในตอนนี้ เขานั่งลงไขว้ขาและเริ่มโคจรเคล็ดเสริมกายาบรรพกาล ร่วมกับพลังธรรมชาติที่พุ่งไปยังปราณพิษสีเขียวหยก เมื่อจะผลักดันให้มันออกไปความเร็วในการโคจรของพลังลมปราณทั้งสองนั้นเพิ่มมากขึ้นปราณพิษสีเขียวหยกนั่นดูเหมือนจะมีจิตวิญญาณเป็นของตัวเอง มันพยายามที่จะหลบหนีภายในเส้นลมปราณ นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่ง เส้นลมปราณนั้นเป็นเหมือนกับใยแมงมุมที่มีกิ่งก้านสาขามากมาย หากปราณแห่งพิษนี้หนีออกไปย่อมยากบิ่งที่จะหามันพบภายในเส้นลมปราณของเขา เขาสะกดมันไว้ได้ก่อนหน้านี้เพราะมันอยู่ในระยะทางและตำแหน่งที่ดี หลังจากเขาสะกดมันเอาไว้ใกล้ๆกับจุดตันเถียน เขาก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันอีกเลย ตอนนี้เขาตัดสินใจโคจรพลังปราณของเขาให้เร็วขึ้นและขับมันออกไป พิษนี้พยายามที่จะหลบหนีออกไปนี่เป็นปราณที่ลึกลับอย่างยิ่งทำให้ชิงสุยเกือบจะสิ้นท่าได้มันไหลลื่นราวกับปลาไหลเมื่อเขาพยายามที่จะสลายมันออกไปมันก็หนีได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเมื่อมันขยับออกไปไกลมันก็หยุดเคลื่อนไหวอีกครั้งมันสลายไปบางส่วนอย่างไรก็ตามจำนวนที่สลายไปนั้นทำให้ชิงสุยรู้สึกผิดหวังในอัตรานี้เขาต้องใช้เวลาอีกยาวนาน เมื่อรับรู้ถึงปราณที่ลื่นไหลได้นี้ชิงสุยก็ตั้งใจที่จะกำจัดมันออกไปให้เร็วที่สุดทเวที่จะทำได้เวลาผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมงในช่วงนี้เขาพยายามที่จะสลายบางส่วนของมันสองครั้ง หากเขาสามารถจับมันเอาไว้ได้ตลอดเวลาชิงสุยรู้สึกว่าเขาจะสามารถเสร็จสิ้นภายในวันนี้สถานการณ์ในตอนนี้แทบจะทำให้เขาต้องบ้าคลั่งอย่างไรก็ตามชิงสุยเตรียมตัวไว้และ เขานำกล่องผ้าออกมาที่ภายในบรรจุไปด้วยเข็มทองคำที่บางเท่ากับขนของวัวเดิมทีนั้นเขาต้องการทดสอบความแข็งแกร่งของพลังธรรมชาติของเขาอย่างไรก็ตามเขาค้นพบว่าปราณพิษสีเขียวหยกนี้ก็แข็งแกร่งอย่างยิ่งเช่นกัน เขาจึงต้องใช้เข็มทองคำเข้าช่วยพลังธรรมชาติไล่ล่ามันในร่างกายของเขาชิงสุยเฝ้ามองจากภายในร่างกายของเขาทุกครั้งที่มันอยู่ในเส้นลมปราณเขาจะแทงเข็มทองคำลงไปเพื่อปิดทางไปของมัน ที่ตามหลังมันมาคือพลังธรรมชาติของเขาเข็มทองคำของชิงสุยได้ปิดเส้นทางของปราณพิษนั่นซึ่งปิดเส้นทางของพลังธรรมชาติเช่นกันดังนั้นนี่เป็นเพียงความช่วยย่อยเหลือ อย่างไรก็ตามด้วยสิ่งที่เขาทำนี้ชิงสุยรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นหลังจากเวลาผ่านไปเข็มทองคำที่ปักอยู่บนร่างกายของชิงสุยก็มากขึ้นเรื่อยๆปราณพิษในร่างกายของเขาค่อยๆมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆเขาเริ่มรู้สึกผ่อนคลายหากปราศจากเข็มทองคำนี้เขาก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไรในการกำจัดพิษนี้ออกไปปราณพิษหนึ่งในสามได้ถูกกำจัดออกไปอย่างรวดเร็วพลังธรรมชาติยังคงกำจัดปราณพิษออกไปเรื่อยๆทุกๆครั้งที่ปราณพิษนี้ถูกกำจัดออกไปดูเหมือนพลังธรรมชาติของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยเขาติดอยู่ในขั้นที่หกของพลังธรรมชาติมานานมากแล้วมันยังคงไม่ยกระดับขึ้น ชิงสุยรู้สึกราวกับว่ามันเหมือนกับรังไหมที่ห่อหุ้มตัวหนอนไว้อย่างแน่นหนาไม่มีทางที่มันจะยกระดับขึ้นอย่างไรก็ตามในตอนนี้ตอนนี้เขาพบว่ามีรอยแตกเกิดขึ้นบนรังไหมนี่ทำให้ชิงสุยตื่นเต้นอย่างยิ่ง หรือว่าพลังธรรมชาติของเขากำลังจะยกระดับขึ้นแม้ว่าพลังธรรมชาติจะไม่ใช่เคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา มันทำให้ชิงสุยสามารถทนต่อแรงกดดันที่มากกว่าความแข็งแกร่งของชิงสุยมาหลายครั้งแล้ว มันช่วยให้เขาทนต่อพิษและส่งยายวน เคล็ดวิชาต่างๆที่ชั่วร้ายจะโดนหยุดเอาไว้โดยพลังธรรมชาติ ขั้นที่เจ็ดของพลังธรรมชาติเป็นเหมือนการเริ่มต้น เขารู้สึกว่าขั้นที่เจ็ดของพลังธรรมชาตินั้นต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆ เดิมทีเขาตั้งใจจะหยุดพักก่อนดำเนินการต่อด้วยความรู้สึกที่ว่าพลังธรรมชาติมีความเปลี่ยนแปลงเขาตัดสินใจที่จะทำต่ออย่างไม่หยุดพักหลังจากกำจัดปราณพิษที่กำลังหนีได้บางส่วนก่อนที่ชิงสุยจะทำอย่างอื่น เขาก็พบว่าพลังธรรมชาติเริ่มบิดไปมาในเส้นลมปราณของเขา การขายยาตัวของเส้นลมปราณทำให้เขารู้สึกถึงมันได้ตลอดเวลา การมองเห็นจากภายในของเขาเห็นมันเคลื่อนไหวราวกับอสรพิษและเคลื่อนรวดเร็วขึ้น จิงสุยรู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งและนำเข็มทองคำออกมา พลังธรรมชาติขยายใหญ่ขึ้นและกลับไปที่จุดตันเถียน เมื่อมันกลับเข้าไปยังจุดตันเถียนปราณจักรพรรดิก็โคจรอย่างอัตโนมัติเป็นครั้งแรกปราณทั้งสอง เข้าปะทะกันและกันปราณจักรพรรดิสีม่วงและพลังธรรมชาติหมุนพัวพันกันและกันอยู่ในจุดตันเถียน ความเร็วในการหมุนของแก่นแท้ของพลังลมปราณในผู้ฝึกตนนั้นเพิ่มมากขึ้นปลดปล่อยพลังปราณของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลออกมา ในช่วงเวลาครึ่งก้านธูปก็มีเสียงทึบๆดังออกมา ปราณจักรพรรดิกลับไปยังจุดตันเถียนและหยุดนิ่ง ในศูนย์กลางของแก่นแท้ของพลังลมปราณในผู้ฝึกตน มีพลังปราณของสภาวะจิตใจสงบนิ่งอละสงบนิ่งดังภูผาอยู่ด้านหนึ่ง พลังธรรมชาตินั้นอยู่อีกด้านพวกมันหมุนโคจรรอบแก่นแท้ของพลังลมปราณ พลังธรรมชาติดูเหมือนจะหนาแน่นกว่าก่อน มันยังมีขนาดใหญ่มากชิงสุยรู้ว่าพลังธรรมชาติของขายกระดับขึ้นแล้ว ขั้นที่เจ็ดของพลังธรรมชาติ เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับจิงสุยยังคงงุนงงเล็กน้อยเขาใช้พลังธรรมชาติและใช้พลังของมันให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันรู้สึกแข็งแกร่งมากขึ้นเมื่อเทียบกับก่อนการยกระดับของมัน รู้สึกได้ว่าจิตวิญญาณของเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นอย่างยิ่ง ความลึกลับของพลังธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเมื่อมาถึงขั้นที่เจ็ดแม้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากความสามารถของเขามันสามารถทำให้เขานั้นต้านทานพิษและแรงกดดันได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นหลายเท่า นอกจากนี้เขารู้สึกว่าความสามารถของเขาในการต่อต้านพลังวิญญาณก็มีการเพิ่มขึ้น มาดูกันว่าแกจะไปซ่อนที่ไหนได้อีกในตอนนี้ ชิงสุยใช้พลังธรรมชาติของเขาและเร่งความเร็วของการโคจรพลังธรรมชาติขึ้นหลายเท่า เขาให้มันไล่ล่าปราณพิษสีเขียวหยกตอนนี้เขาไล่ล่ามันโดยตรงโดยปราศจากการใช้เข็มทองคำ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ